สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง
ทุกท่าน
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเต้ยลาแล้ว
ต้อง
พี่น้องยังหลายอยู่คือเก่า
ผมหน่อยพี่ งานอยู่อำเภอจตุรัสพอกันใหม่ฤดูกาลหน้าครับวันที่10
คนหลายครับพี่น้อง
พฤศจิกา เหมือนเดิมนะครับมื้อนี้เป็นคิวของอีสานนครศิลป์มามอบความสุขความบันเทิงพี่น้องอำเภอจตุรัสต่อพี่น้องมีความสุขหลายๆครับผมกินเงินในเงินกินทองในทองร่ำรวยกันทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสมมาพระควรมือนี้เอาไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าฟ้าใหม่พอกันใหม่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับ
มื้อนี้เดินทางกันต่อ พ้อกันอยู่ที่พนมไพรเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางวันนี้ บ่ไกลปานใดดอกพี่น้อง300กว่าโล บ่ไกลบ่ไกล อย่าลืมให้กำลังใจเด้อ300กว่าโลบ่ไกลดอก โอ้ป้าดโอ้ยพี่ไพ่พี่ไพ่คือหมานแท้จ้า
สบายบ้านโคกด้วยนะครับ
ไพ่ก็ สะไพบ้านโคกปื๊ดเฮ้ยร้องเพลงหยังก็ร้องมาถือ โอ้โหป้าดพี่น้องพระเอกเว้นไหม เดินทางพี่น้อง อำลาพระจากพี่น้องกรุงเทพ พี่น้องกรุงเทพเพิ่นว่าหา โอ้ย
แต่ก็ไปถามกินวันที่16ไหม
บักไอเมื่อวานเนี่ย อยากซื้อแก้วมังกรอ่ะ ลดหุ่นเนาะ ตลาดมันไม่ขายร้านสี่แยกไฟแดง
ไอ้อุ้ยขับช่วย สาวแจ็คกี้มีนางเอกอุ้ยขับซอยมาเนี่ย โอเคครับแม่ บายบายค่ะยายี เดินทางปลอดภัยนะยายีนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
นะเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เจอกันไม่เป็นไร
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไร อำลาพาจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับกับหมอลำ เดินทางปลอดภัยนะคะแม่ๆก็เดินทางปลอดภัยหมอลำใจเกินร้อยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ